สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมีเกม Plants vs Zombie สาม นะครับอ่าเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่เลยนะครับ ก็ยังไม่มีลงใน store ไทยนะครับ อันนี้ผมโหลดมาจาก TapTap นะครับ ส่วนใครจะโหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งโหลดไว้ใต้ description นะครับ สามารถไปโหลดกันได้นะครับ เกมนี้อาจจะอยู่ในช่วงพัฒนานะ อาจจะน่าจะมีบงมีบั๊กนะครับ อ่ะมาดูในตัวเกมกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับ หน้าตาก็จะแตกต่างกันตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองนะดูแตกต่างไปแล้วนะ นี่ก็จะมีน้องคนใหม่นะครับ นี่น้องคนนี้ แล้วก็ลุงผมแดงๆก็ยังมีอยู่นะ น่าอยู่ในบ้านนี้แหละ แต่ยังไม่ออกมานะ นี่ผมเล่นไปน่าจะด่านที่ทรงด่านที่สามแล้วล่ะ มาดูในส่วนนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลอด stamina นะ ก็เต็มอยู่ ก็จะมีตังค์นะ ส่วนด้านขวามือก็จะมีตั้งค่านะครับ ก็จะมีพวกแอคคง account สามารถ login ได้นะครับ ก็ login กับ อี เอ หรือว่า Google ได้นะ ส่วนตั้งค่าก็จะมีพวกตั้งค่าเสียงนะครับ แต่กราฟิกไม่มีนะ เท่าที่ดูนะ มาดูตรงด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายล่าง อันนี้ก็จะเป็นด่านนะครับ นี่ไงลุงหนวดแดงๆผมแดงๆนะยังอยู่นะ อันนี้ต้องผ่าน quest นะครับ ก็กดดูอิท นี่ยังผ่านไม่ได้ ไม่มีตั๋วนะครับ ถ้าผ่านก็น่าจะต้องเล่นด้านขวามือนะครับ นี่ โอเค มาดูกัน เริ่มเล่นกันเลยแบบมางงๆนะ อ่า อันนี้มันเหมือนจะแนะนำนะครับว่าเป็น อ่า ตัวใหม่มั้งตัวเนี้ย เป็นต้นไผ่เหรอ อ๋อ มันยิงไผ่แบบ อาร์ พี จี ว่ะ อ่า ซึ่งการเล่นก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่านั่นเล่นยังไงนะ แต่ถ้ายังไม่รู้ก็นี่ครับ เอาดอกทานตะวันมา ซึ่งดอกทานตะวันก็จะเอาไว้ใช้ปลูกพืชได้นะ ประมาณนั้นนะ นี่ก็จะมีตกมาจากท้องฟ้านะ ก็จะเป็นแสงอาทิตย์นะครับ อ่า ส่วนที่ซอมบี้กินอยู่ก็เหมือนจะเป็นมันฝรั่งนะ มานี้ผมต้องรีบเก็บแล้วล่ะ ไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เอามาก่อนเลย สามารถเร่งเวลานะ เออ ทำให้เร็วขึ้นนะ ถ้าใครอ่า รีบร้อนสักหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งปกติน่าจะไม่มีนะ ไอ้ภาคก่อนๆนะ ตีโคตรแรงอ่ะ อ่า เร่งไปเลย เร่งไปเลย เรารีบ เรารีบ เก็บไม่ทันว่ะ ดูแล้ว เอามาก่อนแล้วกัน อ่า สร้างเพิ่ม ต้องเอาเพิ่ม ต้องเอาเพิ่ม ต้องใช้ห้าอันเลยฮะ ใครอันนึง อันนึง โอเค มา ได้ละ ยิงเลยพี่ชาย นี่แล้วเก็บแป๊บ ซึ่งมันเร่งเวลาก็ดีนะครับ ทำให้เร็วขึ้น อ่า ก็จะเคลียร์แล้ว ก็จะได้พกตังมา แต่ไม่รู้ตังเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ กด connect ไป continue เออ มา connect อะไรวะเนี่ย <laughs> ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่นะ โอ้ ซึ่งใครคิดถึงก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้ แต่ตอนนี้มันขึ้นบอกว่าให้โหลด Data โดยใช้ Wi-Fi ห้า เอ็ม นะครับ โอเค ชิวๆ เกมนี้ความจำเหมือนจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ ผ่านแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ น่าจะผ่านปะ ยังอีกเหรอ ต้องเล่นอะไรหนอถึงจะผ่าน เล่นอีกตาใช่ไหม อ่ะ มาอีกตานึงแล้วกันเนาะ อาจจะรีวิวแบบงงๆไปหน่อยก็ต้องขอโทษไปก่อนนะครับ อันนี้มันเตรียมแสงแดดให้เรานี่ เตรียมทานตะวันไว้แล้ว กดเร่งไปเลย เราแค่ต้องปืนไปใส่ โอเคมันมาตรงกลางฮะ อ่าโอเค มันอาจจะไวไปหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อไปนะ ไอ้เตียงเร็วอะ เก็บแบบมันๆไปเลย นี่ก็ใส่ไปปืนกล ง่ายเกิน อ่าถ้าดูจากหน้าต่างอ่าพวกโมเดลแล้วมันเหมือนจะเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะ เออมันทำให้ดูแบบเหมือนการ์ตูนมากขึ้นนะ ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะดูแบบออกแนวแบบสามมิติสักหน่อยหนึ่งนะอันนี้จะดูแบบสองมิติประมาณนั้นนะแต่ว่าก็ทำให้การเล่นดูแปลกตาไปนะอันนี้ quest วันแรกผ่านนะ ได้อะไรมาดูไม่รู้คืออะไร อันนี้ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีเหมือนจะต้องเล่นเพิ่มใช่ไหม ด่านหกแล้วล่ะ ก็เราเล่นก็แค่ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมาก นี่คืออะไรอะ ยังไม่มีอะไรให้เราซื้อเลยนะ อ๋อ intro มันคือ intro โอเค เอาเดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูมันจะมาทางไหน มาทางข้างบนเนาะ เคลียร์ปล่อยไปเลย ปล่อยข้างล่างไว้ก่อนก็ได้มั้ง มันฝรั่งไว้ข้างล่างน่าจะดีกว่านะ โอเคเราต้องใช้ ต้นไม้เพิ่มทานตะวันเพิ่ม อ่ามันจะเป็นเว็บสุดท้ายมั้ง เว็บใหญ่เว็บใหญ่เฮ้ยมันกินหมดแล้วดิ แย่ละ นี่กั้นห้องบนไว้ก่อนนะ โอเคครับต้องการเพิ่มนะ แต่เส้นนี้มันมาเยอะนะ เอ้ยมามาหน่อยมาหน่อย ช้าช้าอยู่นะ โอเคน่าจะทำให้การเล่นแบบดูเดือดขึ้น เก็บยิงไปเพิ่ม ตายซะ อ่าน่าจะผ่านแล้วแหละ เว็บถือว่าเคลียร์ สวยครับ ถ้าจำไม่ผิดภาคสองมันจะเหมือนไปปลูกบนต้นไม้มั้งเอ้ยไม่ใช่ไปปลูกบนหลังคาบ้านเออไปปลูกไว้ในกระถางนะเออกระถางต้นไม้ ก็จะ ดีกว่าภาคแรกหน่อยหนึ่งแต่อันนี้ไม่รู้มันจะรวมไว้สองภาคหรือเปล่านะครับสำหรับภาคสามนะอันนี้คือไม่รู้เลย quest อันนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ มันต้องใช้เหรอก็กดใช้ไปแล้วนะ อ๋อนี่ไง ก็จะเป็นพวกเหมือนคล้ายๆ comic นะครับจะเป็นในเรื่องนะ อ๋อลุงโดนตบเฉยเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะลองมาโหลดเล่นเพื่ออ่านได้นะแต่ว่าเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะภาษาอังกฤษล้วนๆเลย นะใช่ครับเรามีตั๋วแล้วมันเหมือนจะต้องปรับปรุงแบบหน้าบ้านของเรามั้ง แบบไหนเดียแบบนี้นั่นจะได้เข้าธีมนะ เพราะว่าธีมป้ายหน้าบ้านผมจะเป็นธีมสีๆอย่างเงี้ยแหละ อ่าโอเค เนี่ยธีมหน้าบ้านป้ายผมก็จะเป็นสีๆอย่างเงี้ยเห็นไหมสามารถเปลี่ยนได้นะ ไอ มาเรามีตัวหนึ่ง search หาไม่รู้ search หาอะไรเหมือนกันนะ ก็จะมี bot ด้วย มันจะเป็นรถไถอัจฉริยะอะไรประมาณนั้น เฮ้ยปรับปรุงหน้าบ้านเฉย มีข่าวสารด้วยไม่รู้ครับอันนี้ ใครรู้ในเรื่องก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะ เย่เย่เสร็จ เหลืออีกสองนะน่าจะต้องเล่นผ่านด่านอีกไปต่อเลย ยังไม่มีผักแบบอื่นให้เราปลูกนะอาจจะต้องใช้เวลานะ โอเคครับปลูกไปก่อนเลยดอกทานตะวัน เหมือนจะไอ้นี่นะไผ่มันเหมือนจะตาบอดข้างหนึ่งปะ แล้วก็ถือไผ่ตัวหนึ่งแบบอ่ากำลังกลัวอยู่ <laughs> อ่ะเร่งเวลาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ทันไหมอ่ะไม่ทันก็ต้องเอานี้ดักไว้ก่อนนะ ไม่ทันว่ะ เฮ้ยข้างบนก็ไม่ทัน งั้นเข้าแล้ว รีใหม่ได้ไหม ไม่ได้ด้วยไม่นะ นี่จะไปเล่นพลาดครั้งแรกเลยนะ เอ้ยแต่มันก็จะถ่ายนี่เออ นะ ถือว่าเล่นให้ดูแล้วเนาะเออมันสามารถถ่ายได้ <laughs> ข้ออ้างข้ออ้าง คือเล่นพลาดแหละความจริงอ่ะ โอ้ อาร์ พี จี แม่งแรงจัด ซื้อเพิ่มได้ป่ะ ได้อยู่นะ ให้มันกินไปก่อน อ่ะเร่งเวลาเลย โอเคผ่านเกือบแพ้ละ ดีที่ไม่พังอยู่ตรงไอ้มีเครื่องตัดหญ้าอยู่ โอเคครับได้ตั๋วมา เอาไปพัฒนาบ้านต่อ นี่เขาจะพัฒนาอะไรต่อนะ อ๋อเอาป้ายเหมือนเป็นหุ่นไลกานะเอาแบบไหนดีวะ แบบนี้ด้านมีเหมือนคนยักษ์ๆอยู่ ซอมบี้ยักษ์ เก็บในเรื่องไม่รู้อะผ่าน น่ารักอยู่นะเนี่ย artwork อะ มาอีกตาหนึ่งมันจะผ่าน quest นั้นพอดีเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ โอเคต่อเลยดีกว่า ด่านที่แปดนะ อ๋อก็จะเป็นมอนใหม่นะครับ เป็นพืชใหม่ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันโอเค เราไม่ควรเน้นดอกทานตะวันเยอะไปใช่ไหม เราควรเน้นปืนก่อนใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนนี้จะเป็นระเบิดปะ ต้องลองดูกันเรื่อยๆนะ อ๋อระเบิด น่าทำให้ช้าลงนะ เฮ้ยมันโกงไปปะวะ แต่มันก็มาอยู่เรื่อยๆนะ โอเคผ่านละ ง่ายอยู่นะเนี่ยด่านแรกอะ โอเค quest ผ่านได้ตั๋วมาหนึ่งได้พัฒนาบ้านต่อด้วยเยี่ยม โอเคมาพัฒนาต่อมาพัฒนาต่อ นี่เขาจะปรับปรุงอะไรต่อนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าของฝรั่งมันจะเป็นเหมือน อ่าที่คั้นน้ำมั้งนะอ่าเด็กๆก็จะเอามาขายนะเออถ้าตามที่ดูในพวกสารคดีต่างๆนะแล้วก็หนังต่างๆก็จะเหมือนเด็กเอาเวลาว่างมา ขายน้ำผลไม้นะประมาณนั้นนะ มันเป็นร้านแบบย่อมๆนะครับไอ ศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ไหนสักที่หนึ่งคืออะไรไม่รู้ ครับ day one complete พัฒนานะจากวันแรกที่ไม่มีอะไรตอนนี้เริ่มมีอะไรนี่ นี่เป็นกล่องพิเศษเหรอ มันจะได้ตังค์เพิ่มแล้วก็ได้คะแนนอะไรไม่รู้อะสามสิบกว่าเอ้ยเวลาดิเออด้านต่อไปต้องพัฒนาอะไรต่อไม่รู้อะแต่มันเหมือนจะใหญ่อยู่นะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยโคตรเยอะ เฮ้ยต้องพัฒนาทั้งหมดนี่เหรอให้มันจากเมืองซอมบี้ให้กลายแบบเป็นให้คนอยู่ใช่ไหม นี่เราอยู่แค่อ่าเขาเรียกนะบทหนึ่งบทที่หนึ่งใช่ไหมเออวันแรกโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Plants versus Zombie นะครับภาคสามนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อว่าคลิปใหม่นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย